สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่เกิดวันจันทร์นะคะ วันนี้เป็นดวงภาพรวมดวงรายปักษ์คุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมถึงสิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ในตำแหน่งตัวตนของคนวันจันทร์นะคะ ได้พลังงานไพ่ สิบถ้วยนะคะ และอีกใบหนึ่งพระอาจารย์วางแบบ Celtic Cross ผสมดวง โหราศาสตร์สิบสองภพเรือนนะคะ ก็จะเป็นไพ่ The Chariot นะคะ เพราะฉะนั้นคนวันจันทร์ในปักนี้นะคะ แน่นอนนะไพ่ขยายเป็นไพ่ The Hermit แล้วก็สิบดาบนะคะ ตัวคนวันจันทร์จะมีความรู้สึกแบบ ปักนี้จะทำเพื่อคนในครอบครัว คนในครอบครัวอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ หรือแม้กระทั่งท่านมีครอบครัวในแง่คู่สามีภรรยาก็ได้นะ ก็จะแปลว่าปักนี้จะ ทำอะไรที่เพื่อครอบครัวมากขึ้น ใกล้ชิดครอบครัวให้เวลาครอบครัวให้เวลา คู่ครองให้เวลาพ่อแม่มากขึ้นอ่าประมาณนั้น หรือแม้กระทั่ง อาจจะวางแผนในเรื่องของการมีบุตรนะคะไพ่สิบถ้วย แล้วก็ไพ่ตำแหน่งสรุปเป็น พระราชาถือดาบและมีรูปเด็กที่นอนอยู่อยู่เปลนะคะบางท่านกำลังวางแผนในเรื่องของการตั้งครรภ์หรือ เอ่อถ้าตั้งครรภ์ อยู่แล้วอ่าไม่ว่าท่านเป็นชายก็ภรรยาเนาะถ้าท่านเป็นหญิงก็ตัวท่านเองอะ ตั้งครรภ์อยู่แล้วนี่ก็ยังคิดถึงในเรื่องของอนาคตของ ของลูกความมั่นคงราชาดาบสตาร์ความโดดเด่นความมีชื่อเสียงคือคือค่อนข้างวางอนาคต อ่าของตัวเองกับของครอบครัวค่อนข้างมากในในปักนี้นะคะแต่ถือว่าท่านท่านวางแผนได้ดีแหละอ่านะคะท่านประสบความสำเร็จได้เพราะเราดูตำแหน่งสรุปเป็นราชาดาบแล้วก็เป็นสามถ้วยและ Wheel of Fortune ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นจึงโดดเด่นในเรื่องของการพัฒนาตัวเองด้วยการ สร้าง โอกาสให้ตัวเองด้วยนะคะคือท่านพยายามนะคะอย่างไพ่ Chariot เนี่ยก็คือมีความขยันขันแข็งนะคะไพ่เจ็ดดาบ มีรู้จังหวะจะโคนในการ การใช้ชีวิตที่จะอยู่ร่วมกับคนอื่น ให้ได้รับความ เห็นอกเห็นใจหรือได้รับการยอมรับจากหัวหน้าเจ้านายก็ได้ ท่านวางตัวได้ดีมากคนวันจันทร์และผู้หลักผู้ใหญ่ก็ส่งเสริมนะอย่างปักเนี้ยก็มีเกณฑ์ได้รับเกียรติจากผู้หลักผู้ใหญ่นะในตำแหน่งสุภาพเป็นสเตนนะคะอาจจะให้ไปดูงานต่างประเทศก็ได้นะคะในภพคำว่าสุภกรรมะหรือบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะ ไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆก็ได้นะคะเป็นพลังงานหนึ่งถ้วยกับสามถ้วยในเรื่องของงานไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม จะไปด้วยตัวท่านเองหรือที่บริษัทเขาให้โอกาสท่านไปก็ได้บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ไปดูงานต่างประเทศก็มีโอกาสที่จะเป็นอย่างนั้นได้ด้วยในเรื่องของงานก็ยังถือว่าโดดเด่นนะคะเพราะ พบกรรมะเป็นหนึ่งถ้วยใครว่างงานถือว่าได้งานทำแต่ถ้าใครทำงานอยู่แล้วก็จะแปลเหมือนที่อาจารย์แปลไปตะกี้ว่า ท่านมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งมีเกณฑ์ถูกโปรโมทมีเกณฑ์ไปดูงานต่างประเทศอะไรประมาณนี้สำหรับคนวันจันทร์เรื่องงานโดดเด่นมากนะคะ โอเคค่ะต่อไปในเรื่องของการเงินเนี่ย ในตำแหน่งการเงินเป็นพลังงานไพ่เจ็ดดาบนะคะคือเงินน่ะเจ็ดดาบมันไม่ได้แปลว่าเสียหรอกท่านก็มีรายได้เข้ามาตลอดแต่ท่านมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ ไพ่ขยายตัวตนท่านเป็น The Hermit แล้วก็เป็นสิบดาบนะคะเพราะฉะนั้น บางท่านอาจจะผ่อนบ้านนะอ่าไพ่ The Chariot ผ่อนรถอยู่ก็ได้อย่างเงี้ยก็มีเรื่องค่าใช้จ่ายแบบนั้นแหละท่านถึงอาจจะเครียดอยู่บ้างแต่ถึงไงก็ไม่ได้แปลว่าคนวันจันทร์เนี่ย เอาชนะปัญหาไม่ได้นะอ่าเครียดกับปัญหาแต่ในเมื่อท่านเป็นคนสร้างมันขึ้นมาในเรื่องอ่าบางท่านผ่อนบ้านผ่อนรถใช่ไหมแต่ท่านก็ยังสามารถบริหารจัดการนะคะไพ่ Star กับไพ่อ่า King of Swords เนี่ย ทำให้ปัญหาเนี่ยมันคลี่คลายไปได้นะคะโอเคเลยนะจะบอกอย่างนี้นะคะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยจริงๆอ่ะท่านเป็นคนมีความรับผิดชอบต่อครอบครัวต่อคนรักอยู่แล้วไม่ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องใหญ่หรอกในเรื่องของความรักอาจจะมีง้องแง้งกันบ้างนะคะสองไม้กับสิบดาบแต่ยังไงก็ยังรักกันอยู่ด้วยกัน แต่ดีสำหรับคนโสดค่ะใครที่รู้สึกว่าตัวเองโสดมานานแล้วนะ คิดอยากจะมีคนเข้ามาแล้วรู้สึกเหงารู้สึกว้าเหวนะคะไพ่ The Hermit กับสิบดาบแต่ปักเนี้ยท่านจะเจอคนดีๆเข้ามาเลยค่ะอาจจะเป็น รักที่ค่อนข้างต่างวัยกันได้นะคะท่านอายุมากท่านก็เจอคนเด็กกว่าแต่ท่านยังอายุน้อยท่านก็เจอคนอายุมากกว่าได้นะคะแต่คนนี้เข้ามาเข้ามาดีเพราะเขาเนี่ยนะคะในตำแหน่งคู่เนี่ยเป็น The Hermit กับสิบดาบ หนึ่งเขาไม่มีพันธะแล้วถ้าเขาเคยมีใครเขาก็เลิกไปแล้วเพราะฉะนั้นท่านสามารถที่จะก่อเกิดเป็นรักใหม่ๆหนึ่งถ้วยกับสามถ้วยที่ดีเด่นมากในปักนี้สำหรับคนโสดวันจันทร์นะความรักเด่นขึ้นมาเลยนะคะการเงินก็โอเคนะความรักก็เด่นการงานก็ก็ถือว่าเลิศแหละเพราะท่านมีความรับผิดชอบสูงนะคะ หรือบางท่านยังมีเกณฑ์ได้ มรดกจาก ผู้ใหญ่ได้ด้วยนะคะเพราะไพ่ Wheel of Fortune อยู่ใบสรุปนั่นเองนะคะเฉลิมฉลองลาภะคือโชคลาภเห็นไหมอ่าได้มรดกได้เงินตกเบิกอะไรสักอย่างเกิดขึ้นได้สำหรับคนวันจันทร์นะคะส่วนพลังงานโชคลาภของท่านเนี่ยนะคะก็จะมีอ่าพลังงานตัวเลขนะ สามหนึ่งศูนย์นะคะ แล้วก็หนึ่งแปดเจ็ดนะคะ ในดวงของคนวันจันทร์นะ ถ้าใครอยากไปเสี่ยงลอตเตอรี่ก็ลองดูนะคะ ก็ประมาณนี้ที่อาจารย์เห็นนะคะ โอเคค่ะ ขอจบการพยากรณ์ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมถูกใจอาจารย์ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ